สวัสดีครับผมพีครับ ตอนนี้ผมอยู่ช่อง พี พี Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแลกเปลี่ยนให้ทุกท่านได้ดูนะครับ หลังจากที่มันอัปเดต patch ใหม่มาอัปเดตแบบครั้งยิ่งใหญ่กันเลยนะครับ ผมก็จะมาทำการแลกเปลี่ยนให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่ามันจะเกลือไหมหรือว่ายังจะคุ้มเหมือนเดิมไหม ยังจะมี ห้าพัน เอ็ม ให้เราเห็นไหมหรือว่าตังพวกบวกเจ็ดบวกแปดให้เราเห็นอยู่ไหม เพราะว่าใน patch ที่แล้วช่วงใกล้ที่จะอัปเดตนะครับได้ทำการแลกเปลี่ยนไปหลายครั้งแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ rate ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ผมก็ได้ทำการเตรียมตัวที่จะแลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไปครับกดเข้าไปที่ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแถบตรงนี้ด้วยมั้งนะ เท่าที่ผมเห็นนะ ไปครับแลกเปลี่ยนครับ นี่เข้ามาที่ เอส เอ พี เลยนะครับ เอส พี ผมเหลืออยู่สี่วันนะครับ ก็ใครที่อยากรู้นะครับวิธีเอ้ยใครที่อยากรู้วิธีหา เอส วี พี หายังไงนะ ก็ไปดูที่คลิปนี้เลยครับ ผมก็จะขึ้นไว้ด้านขวาบนนะครับ โอเค จะใช้เป็น S m i n u l e t นะครับ ผมก็จะเพิ่มราคาไปนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวแพงๆไปเลยนะครับ เอาขึ้นสักเนี่ยกัน โอเค พันเก้านะครับ พันเก้ายี่สิบเอ็ด ไปครับ หวังว่ามันจะคุ้มกับการที่เราลงทุนไปนะ ก็ stat ร้อยก็เยอะอยู่นะครับ กดไปครับ หวังว่ามันจะมีตัวดีๆเข้ามา ในแมวมองนี้ ผมหวังว่าอันนี้จะเป็นเงินนะ ขอเก็บไว้ลุ้นตอนท้ายนะครับ เชลซี เมนดี้ สามารถไปแลกได้อีก ยูเว่ ปิโตวิช เอ้ย วาลาโฮวิช โอ้โห บา บากาบัม บากาบูม บากามบู โอเค เป็นตังจริงด้วย ผม คือวิธีดูว่าทีมไอ้ว่าแบบอันไหนมันเป็นตังก็ดูที่ไอคอนนะครับ ดูที่โลโก้มันครับ อันไหนที่แปลกๆก็นั่นแหละครับ ก็อาจจะมีบางครั้งที่มันหลอกเรานะทุกคน แต่ผมขอใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน อุ้ยเชี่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 ยมันทำไมมันขึ้นเยอะขนาดนั้นวะ เท่าไหร่อ่ะ โอเค เราผมจะเก็บพวกนี้ไปไว้เสริมที่ไอไอนี่นะครับ โอเคครับ พัน พันเจ็ดแปดสิบหกนะครับ ก็เยอะนะครับ เล็กซานโด ไปครับ หวังว่ามันจะมีตังค์นะ เป้งเป้งเป้ง โอ้โห ไม่น่าจะมีแล้ว เปิดไปที่ Golden Rookie ครับ เฮเตอร์เบอร์ลิน ไบตัน แมนยู แม็กโท เมสซี่ว่ะ เอาไงวะ เมสซี่ปีนี้คนน่าจะไม่ค่อยเล่นกัน เมสซี่ไม่ค่อยแบบไม่เล่นกันนะ เออ เมสซี่คนไม่ค่อยเล่นกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ คือเอาจริงเมสซี่เขาก็ไม่ค่อยนิยมปีแบบเก่าๆแล้วนะฮะ ส่วนมากก็จะเล่นเป็นปีใหม่ๆเนี่ยปีใหม่ๆแบบปีนี้อ่ะ มีคนขายบวกสามด้วยเหรอ เดี๋ยวราคาก็ร่วงเนี่ยดูทรง เพราะเมสซี่มันไม่ได้แบบฮอตอะไรเนี่ย คนขายเต็มเลย เมสซี่ปีเก่าๆรู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมผมเคยเล่นปีเนี้ยบวกแปดอะโคตรโหด โหดมากปีนี้ หรือว่าปีอื่นวะ ช่างมันเถอะ เราไปแลกเปลี่ยนต่อครับ อ่านี่ก็เป็นตัวสุดท้าย อาจจะเอาเบอร์ลินเบอร์ลินมา ตีบวกด้วยนะ อาจจะนะ แล้วก็มาแลกให้ดูนะ ไปครับ เอโบจา ใช้ปิกฟอร์ดในการดันราคาขึ้นแล้วก็เมนดี้ครับ กดครับ มาดูกันว่ามันจะดีไหมนะครับ ในแมวมองอันที่สองนะครับ โกลเด้นรูกี้มาอีกแล้ว ไปเฟส เชลซีเมาส์ โกเมส เปิดตีดิ เนี่ย คือพวก พวกแบบปีไลท์เนี่ย ปียี่สิบสองไลท์เนี่ยครับ รู้สึกว่ามันจะออกง่ายมากเลยนะครับ มันจะออกมาแบบเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ผมเห็นเยอะมากครับ เดี๋ยวขอขายเป็นนี้กัน มันก็ได้ตังค์เหมือนเดิม เหมือนเดิม ก็เนี่ยผลประกอบการแล้วก็ตังแปดร้อยเอ็ม นะ ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็ยังคุ้มเหมือนเดิมนะ ในความคิดผมก็ยังคุ้มเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันก็ยังที่มี มันก็ยังแบบว่ามีตัว พวกยี่สิบสอง พวกปีไลท์อะครับ มีเข้ามาแทรกอยู่ อาจจะไม่มาก แต่ก็แบบ พอให้เราแบบเคืองตาครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ก็เอ้ยทุย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ใครทักมาเนี่ย